อ่าสุริยาภพเหรอ
อืมประเทศไทย
อ๋อ
ว่าจะหลายขนาดใด
อืม
ทุกท่านครับตอนนี้บาวโบอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิกับน้องแตงอ่อน
สบายดีจ้าทุกคนสบายดีไอโบ
วันนี้พาน้องแตงอ่อนมาเบิ่งความอลังการของสนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าสนามบินสุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะติดอันดับโลกเลยทีเดียว
โอ
น้องแตงอ่อนเห็นครั้งแรกเป็นแนวใดน้อง
้ อ่าตอนที่ไอส่วนหนูว่าตอนที่ไอส่วนหนูว่าอ่ามาถ่ายไปไปถ่ายคลิปอยู่ที่อ่าสุวรรณภูมิหนูก็ยังงงว่ามาดูอีหยังอยู่ในสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิมันมีอีหยังอ่ะพอได้มาเห็นแล้วแบบโอ้โหแบบว่าอ่ามันแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทุกคนเหมือนแล้วก็นักท่องเที่ยวก็คือแบบโอ้โหหลายแห้งเบิ่งแน่ บักบักอ่านักท่องเที่ยวเอ้ยเขาเรียกอะไรนะเหมือนกวางแมนผู้โดยสารน่ะ
ผู้โดยสาร
บักกวางเต็มเมื่อทุกลองเลยดูสิ แบบโอ้โห หลายแฮงเนาะว่าอยากคิดสภาพว่าอ่าตอนสงกรานต์เนี่ยมันจะสนุกขนาดไหนเนาะแต่เสียดายหนูสิกลับบ้านก่อนหนูก็เลยแบบว่าอ่าบ่ได้เบิ่งสงกรานต์บ่ได้เล่นสงกรานต์ในประเทศไทยหนูมาไทยจะหกปีแล้วหนูยังบ่เคยเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยเลย
ไว้น้องกลับบ้านมากกับมาเล่นสงกรานต์อยู่ไทยเด้อ
ได
เดี๋ยว้อาจจะพาน้องลงไปด้านล่าง
อ่าป่ะเดี๋ยวเราพาไปลงนะ
มามาเบิ่งกัน
โอ้โหเนาะหนูตอนนี้หนูรู้รู้แล้วว่าคนที่แบบยูทูบเบอร์เขาจะมาถ่ายถ่ายคลิปกันเนี่ยว่าเขาจะมาแบบมาถ่ายอหย่างกันเนี่ยแบบมาสุวรรณภูมินี่มาอหย่างกันคือแบบโอ้มาเห็นความยิ่งใหญ่อลังการแบบ โอ้
สุดยอดเลยเนาะน้องเนาะ
ยอดสุดยอดแฮง
ส่วนตัวอ้ายก็เคยมาหลายเทื่อแล้วมื้อนี้ก็อยากพาน้องมา เห็นมาสัมผัส
เออ ป๊าด มียักษ์ด้วย มีเห็นยักษ์ด้วย
ยักษ์
ยักษ์ถือดาบ
ยักษ์เขียว
ยักษ์เขียวยักษ์ถือดาบ
โอ้โห มีอ่าชาวอิสลามมั้งเด้ ตอนนี้เขาก็ลงจากจุดที่เบิ่งเครื่องบินเนาะพี่น้องเนาะ พาน้องสาวขึ้นไปเบิ่งเครื่องบิน อินทรชิต ยักษ์อินทรชิต
โอ้โห ใหญ่มากนี่คือศิลปะของประเทศไทยที่เขาจะสร้างทำไว้แม่นบอก
ก็คือ เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยศิลปะของเมืองไทย
อ๋อ
นะ มาเมืองไทยก็จะได้เห็นชาวต่างชาติก็จะได้เห็นนะความอลังการและวัฒนธรรมของเมืองไทยมาฟังนี่น้องมาฟังนี่
ใช่
โอ้ยักษ์แดง
อ๋อ อ๋อมียักษ์เขียวแล้วก็ยักษ์แดงด้วย เฮ้ย
มียักษ์แดงด้วย อันนี้ก็จะเป็น สุริยภพเนาะพี่น้องเนาะ ยักษ์แดงสุริยภพ
อ่าสุริยาภพเหรอ
อืมแม่น
โอ
สุริยภพ
้ นี่เนาะ เวลาคนมาแบบเที่ยวประเทศไทยก็จะเห็นแบบว่า เห็นแบบวัฒนธรรมไทยสิเนาะ อย่าง เฮ้ยมาตั้งอยู่ในแบบกลางถนนแบบหลายแฮง
อ้ายก็บ่ฮู้คือกันมันเป็นอีหยังล่ะนี่
เอ่อเหมือนมันจะเป็นแบบบาร์โค้ดเหมือนเซอร์สแกนนี่อย่างสักอย่างปะ
อืม
โบแน่ใจคือกัน
สแกนพาสปอร์ต ซื้อตั๋ว
เชฟเอ่อสว
มีหลายเด้น้องมีหลายบ่
อ๋อ เราเช็คอินหรือเปล่าเช็คอินในตู้นี้หรือเปล่าโอ้มีหลายหลายแฮง
หลายบ่
หรูหราทันสมัยมากเลยเนาะ ตอนแรกหนูคิดว่าแบบเป็นตู้ ตู้อีหยังสักอย่างบ่รู้คือกันว่าตู้หยัง <laughs> แต่มันว่าหลายแฮงหนูว่าน่าจะเป็น อ๋อมันเป็นที่เช็คอินหรือเปล่า อืมดูคนแบบว่าหน้าเคาน์ตรงเคาน์เตอร์ หลายแฮงเนาะ ส่วนตัวหนูเองก็คือแบบบ่ค่อยรู้แบบเรื่องการบินขนาดนั้นเพราะว่าหนูก็บ่เคย <laughs> บ่เคยบินจักเทื่อแล้วก็อยากขึ้นในสักครั้งในชีวิตอะอยากสัมผัสนะ
จะขึ้นเครื่องบิน
แม่น
โอ้
<laughs> แต่บ่เคยบ่เคยบ่เคยเป็นเลย ว่ามันสิเป็นน่ากลัวไหมแบบว่าเวลาเครื่องบินมันขึ้นนะแบบนี้หั้นนะ
เบิ่งฝั่งนี้คนหลายบ่
โอ้หลายแฮง ว้าคนคนที่แบบเขาเจ้าเขามาเที่ยวประเทศไทยหลายขนาดนี้เลยติ
หลายเลยนะน้องหลายเลยแล้ว
หลายแฮง โอ้
ป่ะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันน้อง
มันมันบ่แม่นแค่ใหญ่ซื่อๆนะคนแบบคึกคักแล้วก็แบบครึกครื้นแรง คนก็คือหลายเนาะ มันแบบบ่แม่นแค่ว่าแบบอ่าใหญ่แล้ว <laughs> อ้า บันไดเลื่อน โอ๊ยบันไดเลื่อนอย่างงี้เหรอ
ชิดขวา
ขวาโอเค
สอนน้องให้น้องชิดขวาเวลามี ผู้โดยสารมา อ่าที่จะเร่งรีบก่อนเราเขาจะได้แซงเราไปก่อน
อ่า โอเคอันนี้
ไปจะได้หน้าตาคือบ่ตื่นเต้น
<laughs> ยังยังหนูก็ตื่นเต้นแต่ว่าหนูก็ยังแบบยัง
เกรงใจสถานที่
ยัง แมน <laughs> เกรงใจสถานที่
เบิ่งที่แต่บันไดนะน้องความหรูหรา
แมนบันไดเลื่อนอย่างนี้เลย
อ่าบันไดฝั่งนั้นผู้โดยสารที่จะเอ่อเดินทางออกประเทศไทยนะ เพิ่นจะมาจอดรถตรงฝั่งด้านนอก
อ๋อ
นี่แหละคือความหรูหราของสนามบิน
แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคือมาสนามบินก็คือไม่ต้องอด
ประเทศไทย ฮะ
คือมาสนามบินก็คือบ่ต้องอดเลยเพราะว่ามีร้านอาหารหลายแล้วมีเซเว่นด้วย ความสะดวกสบายเนาะ
เบิ่งที่ละบันไดเลื่อน ปุ๊บ เราจะลงฝั่งนี้กัน
ไปใส่ต่อทีนี้
มาดูฝั่งนี้กัน
เอ้า
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งผู้โดยสารขาเข้านะ โอ้โหฝั่งนู้นเดี๋ยวมาดูตรงนี้
อ๋อ โอ้
ป่ะ
อุ๊ย
แตงอ่อน
ห้องนั้นน่ะ
ป่ะ
คนนั้นคนหลายไปทางไหนต่อหนูเริ่มงงกับ หนูเริ่มงงแล้วว่าแบบทางไหน
ฮะ
<laughs> หนูเริ่มงงกับ <laughs> บันไดเลื่อนแล้วเนี่ยไปทางไหนต่อทีนี้
มันจักสั่นมาดิ
ไม่รู้ <laughs> งงไปหมดแล้วเนี่ย
มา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 ฝั่งนี้ น้องสาวงงกับบันไดเรือนลายสั่นเนาะพี่น้องน้องจักสิไปทางใด
ฝั่งไหน โอ้โหจะไปทางไหนละ
มาพี่จะพาน้องมาฝั่งนี้ นี่ที่แตงอ่อนบอกว่ามีร้านอาหารด้วย
ไป
เบบี เบบี เฮ้ย เบบีน้อย
โอ้น่ารักงาม ตาแพง
เบบีน้อย เบบี เบบีน่ารักปะ
เออตาแพงเฮ้ยเก่งอ่ะเก่งอ่ะดีๆใส่
อุ้ยอุ้ย เบบี เบบี เบบี
ตาแพงเนาะ เก่งอ่ะ
คือมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อ้ายสิพาน้องไปเบิ่งเนี่ย
สายละ
บ่แม่นเบิ่งกล้องเด้บ่แม่นเบิ่งกล้องเด้ เบิ่งพูนเบิ่งด้านหน้าคือจะพาน้องไปเบิ่งผู้โดยสารที่
<laughs> เอ้าเราเห็นสีมาทางก็
<laughs> บ่แม่นสิพาน้องไปเบิ่งผู้โดยสารขาเข้าประเทศไทย
<laughs> อ๋อ
ว่าจะหลายขนาดใด
อ่า
แสดงว่าท่องเที่ยวไทยก็ต้อง แบบคึกคืนเลยล่ะ
อ่า
ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ยังบ่ทันฮอดเอ่อสงกรานต์เด้ ยังขนาดนี้เดี๋ยวสงกรานต์จะขนาดใดเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งด้านหน้าของบาวโบ ไปแตงอ่อน
เดินจนเมื่อยขาเลยได้เนี่ย <laughs> ฟางแง
ท่านผู้ชมครับนะครับนี่คือบรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ ขาเข้าประเทศไทยนะครับของวันที่สิบเจ็ดนะฮะ สิบเจ็ดมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห คลึกครื้นพี่น้องเอ้ยนะคลึกครื้นท่องเที่ยวไทย เดี๋ยวสิบอกให้น้องสาวมาเบิงก่อนนะมาเบิงก่อนนะว่า หลายขนาดใด มานี่มานี่
ไหน
มาเบิงนี่มาเบิงนี่
โอ้ หลายขนาดนี้เลยติ ป๊าดคือหลายแท้ อันนี้คือเป็นผู้โดยสารขาเข้าแม่นบอก
นี่แหละคือผู้โดยสารขาเข้าประเทศไทยแต่อ่อนเบิงที่แหละพุ่นน่ะ
อ๋อ
มองไปไกลๆ
ไม่อายหนูว่ามันมันหลายกว่าขาออกอีกนะ
ฮะ
หนูว่ามันหลายกว่าขาออกอีกนะ
หลายกว่าขาออกขาออกเมืองไทยบ่
แม่นคนที่เข้ามาในประเทศไทยนี่หลายกว่าขาออกอีก
พี่น้องเอ๋ยเบิงที่แหละพี่น้องเอ๋ยนะความอลังการ
โอ้ ป๊าดสุดนั่นเลยติ
ฮะ
โอ้โหสุดพูนเลยบ่อุ้ย พูน นู่นสุดเลยเลยน่ะมันบ่ได้มีแค่นี้นะ ป๊าดแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องมีอะสิ แถวนี้ก็ต้องมีอ้าว ยังมีทางนี้
ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นจุดนัดพบนะ จุดนัดพบแล้วก็รวมตัว
โอ้ คนมาเที่ยวประเทศไทยหลายแฮงเนาะบ่อยากนึกสภาพสงกรานต์
เป็นจังไหนเป็นจังไหน
ป๊าดที่หนูมานี่หนูเห็นเนาะที่หนูโฟกัสก็คือ
ฮะ
หนูโฟกัสเห็น เห็นคน
เป็นยังเป็นคน
คนหลายแฮงป๊าดคือคนมาแต่ใส่กระเดียกระดอคือหลายกระเดียกระดอ <laughs> ทุกคนดูล่าสุด คนแบบคือหลายแฮงจ้ะ นี่โอ้โหสุดยอดเลยสนามบินสุวรรณภูมิไป
เชื่ออะไรอย่างนี่คือสนามบินสุวรรณภูมิ
เชื่อแล้วจ้ะ
คำว่าสนามบินสุวรรณภูมิแตก
อ่ามันเป็นยังไง
มันเป็นยังไง
และที่โฟกัสอีกคือก็คือ มันไดเลื่อนงงมากเลยปะ แบบเนี่ย สับสนไปหมดเลย <laughs> ทำไมมันบ่คือมันบ่คืออ่ามันไดเลื่อนอันอยู่ในห้างอะนะ อายกับสิท่ายหนูไกลก็
มันเป็นจังได
มันหนูสับสนอ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าสิไปใส่ก้อนแล้วเนี่ย เริ่มงงละ
ไปเดี๋ยวเขาลงไปทั้งลุมกันไปว่าจะเป็นยังไง อยากเห็นบันไดนะ แตงอ่อน
หนูยังหาด้านลงบ่เจอเลยเนี่ยอยู่ทางไหน
ด่านลงเขาต้องไปฟังนั้น
อ๋อ
โอ้ย
เอ้า <laughs> งง งง
น้องสาวงงกับบันไดเลื่อนเนาะพี่น้องเนาะ ความหรูหราของสนามบิน มามานี่มองลง
เริ่มงงแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง โอเค
นี่มองลงนี่มองลง
หาตั้งนานเดี๋ยวบอกมันอยู่ตรงไหน มองใดมองลงเนี่ย หาบันไดเลื่อนงงดูสิปกติบันไดเลื่อนมันจะมีสองมันจะมีสองสองซันไอ้สองฝั่งเนาะขาขึ้นแล้วก็ลงอันนี้มันมีตั้งสามเนี่ยก็เลยงงว่ามันไปทางไหนมั่ง <laughs> ไปทางไหนมั่งเนี่ยปกติมันจะมีแค่สองช่องเนี่ยอันนี้ก็คือขึ้นนั่นก็คือลงอันนี้แบบเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นงงง
เบื้องเนี่ยความหรูหราของสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องเอ๋ยนะครับขาขาขึ้นและขาลงน้องสาวงงเลยว่าซั่น ถ่ายมาผู้เดียวนี่มาถือบ่
เฮ้องงแล้วหนูชิหนูหนูว่าหนูวนเวียนกับบันไดเลื่อนแน่ๆเลยว่าหนูจะไปทางไหนก่อนว่าเดี๋ยวก็ลงนี่หรือว่าแต่แต่ละซันนี่หนูคงหลงแน่นอน <laughs> ว่าซันไหนมันคือซันไหนเนี่ยเริ่มงงเลยนะ <laughs> หนูว่าหนูคงจะขึ้นแบบบันไดเลื่อนแบบย้อนไปย้อนมาสิแน่ๆเลยอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยน้องเอ๋ย ครับบันไดเดือนเนาะน้องก็ได้ ลงไหม จะลงไหมตรงเนี้ย
ฮะ
ลงไหม
ลงลงไปอีกเหรออ่ะ
ลงไปอีก
อ่ะป่ะป่ะ
ออนซ่อนเนาะแตงอ่อนเนาะออนซ่อนบันไดเรือน
แม่นออนซอนแฮงแล้วที่สำคัญคือถ้าหนูมาผู้เดียวหนูสิหลงบันไดเลื่อน <laughs> หนูสิหลง
นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิมูนี่อ้ายก็ที่ว่าพาน้องสาวมาเบิ่งความอลังการถ่ายทอดอีกหนึ่งสถานที่นะบอกเราสู่ต่อกันไปเนาะพี่น้องเนาะอยากให้เกสรได้เป็น อีกสื่อหนึ่งในการเอ้ย
แตงอ่อน เฮ้ยแต่เกสรเกสรตลอดน้อยใจแล้วนะเนี่ยจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ยขอโทษขอโทษบ่ต้องน้อยใจมาน้องมาน้องมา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 
<laughs>
ก็อยากให้น้องแตงอ่อนได้เป็นสื่อหนึ่งในการนำเสนอ
เยอะ
เนาะน้องเนาะ
ค่ะ
คือว่าตื่นเต้นเลยมามื้อนี้
อ้าว ไม่ปกติจะไปแบบอ่าปกติจะไปแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเรามาเบิ่งว่าว่าแบบเอ้ยคนเขามาเบิ่งเยอะขนาดไหนเลยความรู้สึกมันก็เลยคนละ feel กันแบบอันนี้มันจะเป็นความแบบ ความอึ้งมากกว่าว่า เฮ้ยมันแบบ ใหญ่หรูหราขนาดนี้แล้วก็คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอแต่ไปในอีกสถานที่ท่องเที่ยวมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเด้
อืม
มันมันจะคนละ
เอานั่งก่อนนอนนั่งก่อน
feel ค่ะ
คนหลายเนาะ
หลายแฮง
ให้กับมาหลายเทื่อได้ได้มื้อนี้ก็ถือว่าอัปเดตให้
อ๋อ
ให้ทางผู้ชมได้เห็นอีกเทื่อนึง
อืม
นี่ก็คือคลิปวิดีโอของบ่าวโบกับน้องแตงอ่อน แต่พาน้องมาสนามบินสุวรรณภูมิทุกท่านเอ่ยนะฮะเป็นภาพความประทับใจ น้องสิมาอีกอยู่บ่
เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้ฮู้กันใกล้ฮอดสงกรานต์ก่อนที่หนูจะกลับบ้าน
ดีดีดี อ่าคลิปนี้บาโบเองก็ถือว่าจะขออนุญาตขอตัวลาพี่น้องเอ๋ยนะเพราะว่ามีอีกสถานที่หนึ่งที่จะพาน้องไปนะเพราะเพราะว่าเที่ยวกรุงเทพนะมือหนึงเนี่ยสองสองเที่ยวสองทีสามทีก็ถือว่าเวลาเกือบบ่พอ อยากให้น้องแตงอ่อนฝากผลงานกับช่องทางติดต่อแน่
อ๋ออ่าถ้าพี่ๆคนไหนแบบเอ่อสนใจ เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ แบบอยากไปติดตามหนูก็สามารถไปติดตามในทางช่อง YouTube แตงอ่อนสาวลาวด้วยจ้ะแล้วก็มีแต่มีเพจด้วยแตงอ่อนสาวลาวเหมือนกันเนาะจ้ะอย่าลืมไปติดตามหนูนะคะ
อย่าลืมเข้าไปติดตามให้กำลังใจน้องสาวหลาเด้อพี่น้องเด้อบาโบเองก็ขอฝากผลงานตัวเองแน่นะครับทางช่อง YouTube บาโบโซลาเสียงแค่ล่าวและก็ทางเฟซ เฟซคือเอ่อเวลาบาโบจะเอาคลิปเนาะเวลา FC หรือว่าผู้ชมบ่ได้ชมคลิปก็สามารถไปชมย้อนหลังได้ทางเฟซ Facebook ของบาโบเนาะพี่น้องเนาะก็จะมีเรื่องราวของคลิปที่ถ่ายแล้วบางคนก็ว่าเป็นคลิปเก่าอ่าที่บาโบเอาลงไปคืออยากฝากให้ทางผู้ชมที่ยังบ่ได้เบิ่งเนาะได้เบิ่งย้อนหลัง ไปแล้วพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการบอกดตามโฆษณา
ไปแล้วสเข้าใจไอ้บ่
ไปแล้วพี่น้อง อ้าวสำบายดีสำบายด
สบายดี
ี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย